เลย
สวัสดีครับผมนะครับมาจากบริษัทนะครับเสรีรุ่งเรืองแทรกเตอร์แอนด์คอมไบน์นะครับสาขาสังขะนะครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้นะครับ
อำเภอลำดวนของเรา
เราได้มาร่วมงานนะครับงานวันถ่ายทอดนะครับเทคโนโลยีนะครับเพื่อเริ่มต้น
สำหรับหน่วยงานต่อไปนะคะที่ นำกิจกรรมเข้ามาร่วมอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือสำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ฤดูการผลิตใหม่ครับวันนี้ก็ทางเรานะครับก็ได้นำ นะครับรถรุ่นนะครับ 4018 HP นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านตัวแทนสำนักงานเกษตร ก็ได้
เพื่อที่จะมาสาธิตนะครับให้กับทางเกษตรกรนะครับ ได้เห็นว่านะครับการทำงานของ
ค่ะตอนแรกว่าทำไม
รถแทรกเตอร์เนี่ย
มาพูดคำนี้อย่างเดียวอ๋อลืมดูว่าสวมีเขาเท่านี้เนาะ
ทำงานยังไงนะครับประมาณนี้นะครับก็ เมื่อวานก็ได้ถ่ายไปแล้ววันนี้จะเป็นในส่วนของนะครับกิจกรรม ปั่นนะครับปั่นนะครับเพราะว่าวันนี้จะมีส่วนของ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวรัตการศรีพิลานะคะ
หน่วยงานนะครับทางอำเภอนะครับก็มา
เป็นเจ้าหน้าที่นะคะจากกลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศสำนักงานเกษตรจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้แทนของท่านเกษตรจังหวัดสุรินทร์นะคะในวันนี้
หว่านปอเทืองนะครับเพื่อที่จะนะครับลดต้นทุนแล้วก็ ส่งเสริมนะครับ ส่งเสริมเพื่อที่จะ
แล้วก็เป็นเจ้าของงานโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร
ปลอดการเผานะครับเป็น zero zone นะครับ เพื่อให้เกษตรกรรู้ว่านะครับ
ของจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะคะ
การเผาเนี่ยนะครับมันอันตรายนะครับแล้วก็
กล่าว นะคะ
ส่งผลเสียกับ
ย้อนกลับไปนะคะ
มลภาวะนะครับผมก็เลย
สพกนะ
มีโครงการนี้ขึ้นมานะครับทางเราก็เลยที่จะนำรถนะครับมา
เขาจะมีวงเล็บว่ามีสพกมีวงเล็บไปไหนเห็นไหมวงเล็บ
สาธิตนะครับให้กับพี่น้องนะครับตัวนี้ครับเป็นรุ่น 40 เลยครับนะครับตัวนี้
นะคะ ในประเทศไทยมีตัวย่อเยอะเหลือเกินน้องนี่ต้องไปจำนะ หนึ่ง
ราคาก็
อบต
640,000ครับผมตัวนี้
กศนนะท่านผอกศน
นะครับ สำหรับเดือนนี้เลยนะครับโปรโมชั่นเดือนนี้ครับ
อปพรนะ
ใช้เงินแค่
ใช่ไหม
17,000นะครับ ก็รับรถไปได้เลยนะครับ
นะ
ผม
ทกส
สำหรับลูกค้าใหม่นะครับตัวนี้นะครับ
มี
ครับเ
ตัวนี้คือ
ถ้ามาดินแดนนี้ต้องเป็นพูดอย่างนี้นะ
บื้องต้นก็จะจ่ายค่างวดประมาณเดือนละ
ถ้าแบบทกสนี่
2,000 นะครับผม
มันไม่
สำหรับลูกค้า
อินกับทกสนะ
ใหม่นะครับ งวดรายปีก็ประมาณ
อปพร
110,000 กว่าบาทนะครับผม
โรงเรียนก็เป็นรอ
ส่วนโปรเรื่องโปรโมชั่นก็จะมีโปรโมชั่นของ
นะ นะคะอกมอสมนะ
ลูกค้าที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ลดดอกเบี้ย 0.5% ลูกค้าชาวไร่อ้อยเนี่ย
เยอะแยะเลย นะคะ สพกในทั้งประเทศนะคะทั้งประเทศจะตั้งขึ้นณอำเภอ
จะส่งงวดเป็นรายปีนะครับผม ส่วนลูกค้าเก่า เครดิตดีเนี่ยเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ทุ
นะคะเป็นศูนย์หลัก
กรุ่นเลยครับผม โปรโมชั่นรุ่นนี้นะครับผม
จำนวนแค่1 ศูนย์เขตเกษตรนะคะเขาไม่ได้มีในอำเภอเหมือนเรานะ
สามารถติดต่อที่นะครับ บริษัทเกษตรรุ่งเรืองนะครับ เส้น 24 นะครับผม
882 อำเภอในจังหวัดสุรินทร์เช่นเดียวกันนะคะ
เส้นเดลดมครับผมเดลดม นะครับโชคชัยนะครับเนาะ
จังหวัดสุรินทร์มีสพกทั้งหมด 17ศูนย์เพราะเรามี17 อำเภอ
แล้วก็อยู่ทางขวามือครับ ติดกับ โรงอิฐนะครับ ดวงใจนะครับ
นะคะ
แล้วก็เยอะกับ
ในอำเภอลำดวนศูนย์หลักอยู่ที่ไหนใครรู้จักบ้าง
อีสุนะครับสาขาสังขะนะครับผมเส้น 24ครับผม นะครับ
ขอเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทร
น้องเกาะตำบลตะเปียง
0934174639ครับผมเซลเดฟคูโบต้าครับผมครับสวัสดีครับ
เปียแปลว่าอะไร หัวหน้า
สวัสดีครับ
โอเค